ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมาตาม พ่อทอนนะครับท่านผู้ชมมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ บอกว่าไปทำไปตามพ่อทอนให้หน่อยนะครับ โค้งสุดท้าย วันนี้โค้งสุดท้ายครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านพ่อทอนแล้วนะครับ ก็นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูพ่อทอนข้างในกันครับผมไป พ่อทอนนะครับ นี่ครับแกกำลังนั่งสมาธิอยู่เลย พ่อทอนสวัสดีครับ
อ่าหวัดดีครับหวัดดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อทอนเป็นไงครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่
โอ้ยสุขภาพก็พอได้เฮ็ดเวียกได้แหน่จักหน่อยไป
อืม
เอ่อตามวัยนั่นล่ะอา
ช่วง อืมช่วงนี้เฮ็ดหยังครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ถากหญ้าถากหยังเฮ็ดคลองน้ำไปซั้นล่ะ
อ๋อ ครับ
เออ แล้วก็ค่ำมาก็ไหว้พระ เออ แล้วก็นอน
อืม
เออ ตามอัธยาศัยล่ะคนแก่เนาะ
ครับ
มันก็ไปจั่งซั้นล่ะ เออ
อืมจังว่ามื้อนี้ ผมมา ตามให้ เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าไปตามพ่อทอนให้แหน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเด็กพ่อทอนเขาอยู่เด้เพิ่นว่าอืม แต่ว่า ผมก็เลยว่าอู้ผมคือยากแท้น้อคิดอยู่ว่าสิได้มาบ่น้อ บัดนี้สบโอกาสพอดีมื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
เออแม่น
วันอืมมื้อนี้
เออ
โค้งสุดท้ายวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าแต่ว่าเราสิเอางวดวันที่สิบหกเนาะ
แม่น
สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับ พ่อทอนฝันบ่
ฝัน <coughs> พอดีพอไปธุระมา
อืม
เออ ไปหาทำบุญนำเขา เออ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเข้าพรรษาแล้วก็มีเทศกาลกว่า เออ เพิ่นว่าไปทำบุญสังฆทานว่าซั่นเออ
อืม
พอดีก็ มาบาดนี้ พอดีย่างมาย่างมาบาดมาฮอดบ้าน
อืม
เออพ่อก็นอนลงไปบาดนี้ เออไหว้พระแล้วพ่อก็นอนลงไปก็เลยฝัน
อืม ครับ
เพิ่นนิมิตออกมาเพิ่นบอกว่า
อืม
หนึ่ง เจ็ดหกเพิ่นว่าซั่นก็ลุกขึ้นมาเลยประมาณตี
อืม หนึ่งเจ็ดหก
แม่นประมาณตีหนึ่ง
อืม
อ่า ตีหนึ่งพอดีเลยเบิ่งนาฬิกาพ่อน่ะ
ครับ
เออ พ่อก็ว่าบะ แม่นจั่งใดน้อเพิ่นคือมาบอกว่าจั่งซี้น้อวะ เออ อันตัวนี้ก็ให้วิจารณญาณเบิ่งเพราะว่ามันเป็นยาพระพุทธคุณนะ
อืม อืม
ยาพระพุทธคุณ เบอร์หนึ่งหกเจ็ด
อืม
เออยาพระพุทธคุณเด้
อันนี้เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายพ่อ
เออเป็นเสียงผู้ชายเพิ่นบอกเออเพิ่นบอกแนวนั้น
เสียงผู้ชายอืม ครับ
เออ บาด
เสียงเก่าเสียงเดิม
เสียงเก่าเสียงเดิมล่ะเพิ่นเคยเพิ่นบอก
เคยได้ยิน ครับ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
ก็เลยว่าบ้า จั่งใดน้อน้อวะ นอนมือกายหน้าผากอยู่ ก็เลยหลับไปก็ต่อมามันก็แจ้งออกมานะ
ครับ
เออมันก็บ่มีหยังหลายแหละเพิ่นก็บอกซ้ำนี่ล่ะเพิ่นก็บอกว่ามันทำบุญเด้อพ่อทอนเด้อว่าซั่น
อืม อืม
มันตักบาตรมันไหว้พระไหว้หยัง
ครับ
เออในอนาคตเฮานี่เฮาก็เฮ็ดไปเพราะว่าเฮาแก่เฮาเฒ่าลงมาแล้วเออสุขภาพเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ
อืม ครับ
เออคนเฮาเกิดมานี่ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่เห็นหน้าจังว่ายังได้เป็นวันดีคือเก่าน่ะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ก็เห็นหน้ากันเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกจังซั่นเออพ่อก็อยู่ไปจังซี่ติล่ะเออ
อืม อืม
คนเฮาอยู่ไปนำกันไปเรื่อยๆไปเออทำความดีไว้ลางเที่ยลูกค้าเทวดาเพิ่นมาเพิ่นก็มาโปรดมาหยังอันนั้นอันนี้
อืม ครับ
เออ
อืม
ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็เคยโปรดอยู่เออมีเงินห้าบาทซื้อซื้อเลขโอ้ถือมีเงินบาทหนึ่งซื้อเลขถือบาทหนึ่งได้เจ็ดสิบบาทก็ได้เข้าอยู่สิบสองกิโลแต่กี้
อืม เนาะครับ <chuckles>
<laughs> เพิ่นก็นิมิตให้เออไหว้พระประจำคน
อืม อืม
เออมื้อใดมันเมื่อยดีก็บ่ได้ไหว้ละเออกราบรูปพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไป
ครับ อืม
เอออยู่ไปตามวาสนาล่ะเออจังว่าโอ้ยจะมันดีหลายจังว่า
อืม โอ้ แต่ว่าเมื่อคืนปุ๊บหลับปุ๊บเพิ่นบอกเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ เออเพิ่นมาบอกประมาณตีหนึ่งหูเมื่อขึ้นมาก็ตีหนึ่งพอดีเพิ่นบอกเออ
อืม อืม กลางดึกเลย
เพิ่นย่างมาเพิ่นก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเลยบ่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงปั๊บก็หูเมื่อเลย
บ่เห็นตัว ได้ยินเสียงย่างมาเนาะ
เออเพิ่นก็บอกเป็นเสียงผู้ชายว่าเออเพิ่นว่า
เสียงคือจั่งเสียงผู้เฒ่าบ่พ่อ
เสียงผู้เฒ่าหั่นล่ะอันเพิ่นก็บอกว่า
เสียงผู้เฒ่าเนาะ
ยาพุทธคุณ
อืม
เบอร์หนึ่งหกเจ็ดเพิ่นว่า
หนึ่งหกเจ็ด
เออไปซื้อมากินเพิ่นว่าคันอยากกินคันอยากเศร้าป่วยเพิ่นว่า
อืม อืม <chuckles>
<laughs> เออยาพระพุทธคุณ
หนึ่งหกเจ็ดเนาะ
เออหนึ่งหกเจ็ดเพิ่นว่า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ่านั่นล่ะเพิ่นบอกจังซั่น
เจ็ดกับหนึ่งเป็นพี่น้องกัน อ่า
เออเพิ่น
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเนาะ
เออ
อืม ก็ F เอฟ ซี นะครับ ไปลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสิเอาตัวใดจับใส่ตัวใด แต่ว่าพอเพิ่นว่าหนึ่งหกเจ็ดเนาะพ่อเนาะ เอออาจจะเป็น
แม่นหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า หรือหนึ่งเจ็ดหก หรือหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อ
แม่นเป็นแนวทาง
ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า โอ้ แต่ว่าครับฝันแบบนี้ คือเพิ่นบอกย่าง เอ้ย ฝันมา เอ้ย ฝันปุ๊บนี่เพิ่นย่างมาบอกเลยเนาะ
มาบอกเลยเป็นเสียงของเพิ่นเลยเพิ่นบอกเป็นเสียงออกมา
อืม อืม
เพิ่นบอกเป็นตัวออกมาจังซั่นแต่ว่ามันสิเป็นเสียงแนวใดหรือพวกสิมาตั๋วก็บ่ทันรู้นะม่วนอยู่นี่
อืม อืม แต่ว่าฝันได้มาแนวนี้
<laughs> อ่าแต่ว่ามันเพิ่นมาจังซี่
อ่า มาแนวนี้เนาะพ่อ
เออ อ่าพอ
เอามันเลขอิหยังเขียนอยู่ข้างหลังพ่อ
ก็ตัวนี้ละพอย้านจำบ่ได้บ่ย้านลืมเพราะว่ามัน
ตัวเดียวย้านลืม <chuckles> เพิ่นย้านลืมเนาะ นี่เดี๋ยวผมสิไปถ่ายเบิ่ง
เออพอก็เขียนถิ่มว่าย้านลืมลางเที่ยมันก็ลืมนะ
มันข้าง อืม
มันบ่ตรงเป้าหมาย
เจ็ดหก หนึ่งหกเจ็ดก็อันเดียวกันเนาะ
เออ แม่น
อืม
เพิ่นบอกมาจังซั่นล่ะเออ
ม จั่งว่า โอ้ สิได้มีเวลามาถ่ายพ่อบ่น้อวะ
เออ
เทิงยากงาน แต่ว่าก็ถือว่าโอกาสดีนะครับ ลางคนก็ว่า เอ้า คันยากงานคือมาถ่ายเฮ็ดหยังก็บ่ต้องมาถ่าย ก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะพ่อเนาะ เออแบ่งปันแบ่งปันความฝัน
แม่นอยากให้ได้โชคได้ลาภได้หยังไป
แบ่งปัน
เออ
อันนี้ก็ให้เพื่อ เอฟ ซี นั่นล่ะครับ อืม คันว่างผมก็ได้มา คันบ่ว่างผมก็บ่ได้มา ก็คือจั่งที่เห็นเนาะ อ่า นะครับ แต่ว่างวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี เนาะ เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เออ ให้เจริญทุกผู้ทุกคนให้เฮงๆทุกคน
เรื่อง ครับ
เออ
ช่วงนี้ก็พ่อก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเนาะพ่อเนาะ
เออพอได้เฮ็ดเวียกได้อยู่ เออ
แต่ว่าอายุพ่อเท่าใดก่อนครับ ผมลืมแล้ว
เจ็ดสิบสองปีอายุนั่น
เจ็ดสิบสองอืม
เจ็ดสิบสองปีนี่เลย
ครับ อืม โอ้ เจ็ดสิบสอง ยังแข็งแรงอยู่
เจ็ดสิบสองก็เฮ็ดไปเมื่อย
นะครับ อืม
ลางเที่ยมันก็เมื่อย เพราะว่าตื่นขึ้นมาเราก็พ่นยานะ
อืม
เออ เพราะว่าอยู่กับยาพ่นยาหยัง เขาให้มาจากโรงบาล
ฝันเทื่อเดียวนี่แม่นบ่พ่อเนาะ แม่นบ่
เที่ยเดียวเลย
ฝันเทื่อเดียวเลยงวดนี้
เออ ก็นั่งจั่งว่าได้เขียนไว้
อืม
เที่ยเพิ่นมาเขียนถิ้มไว้ก่อนย้านมันลืมนะ
อืม
เออ ยาพุทธคุณ <chuckles> เบอร์หนึ่ง
<chuckles>
เจ็ดหก <chuckles>
อืมเป็นหยังเพิ่นคือได้บอกว่ายาพุทธคุณฮึ
เออมันเป็นยาพุทธคุณ <chuckles>
อืม
เออ ไปซื้อมากินแหน่ เที่ยมันเซาขี้พยาธิ <chuckles>
นั่นบ่แม่นเพิ่นบอกให้ไปซื้อบ่น้อนี่เนาะ
เออ ไปซื้อยามากิน
เออ
ยาพุทธคุณ
ฮ้วย ๆ ผมสิบ่ได้ไปหาเบิ่งจัก
เออ เออเที่ยมัน
ใบสองใบบ่ฮึ
เซา เออ ขี้พยาธิ
<chuckles>
โรคา เออ
เนาะ ผมสิได้ไปหาเบิ่งเดะนี่ จักเออ
<chuckles>
จัก
อืม
ซองสองซองเดะนี่
เออ
อืม เพื่อสิเซา เพื่อสิเซา ยาคลายจน <chuckles>
เออ ยาพุทธคุณเพิ่น
อืม ยาพุทธคุณ ยาคลายจนนี่
อา
ลองไปหามาเบิ่งเนาะพ่อ
นี่ล่ะ แม่น
อืม โอ้ เพิ่นบอกให้ไปซื้อว่าติ
เออ เพิ่น เพิ่นว่าให้ไปซื้อมากินเที่ยมันเซา
ก็คือ อืม
แก้ไข้แก้หยังก็
อืม
พิจารณญาณเบิ่งเอา
ครับ
มันจะไปจั่งใดมาจั่งใด เออ ม่วนบ่นี่ เออ ผิดบ่พอเคยได้ไปใส่เบ็ดใส่หยังนี่บอกเพิ่นว่า เออ เจ้าที่เอ๊ย ว่าซั้น เออ พ่อปู่เอ๊ย บอกแหน่ว่า เวลามันสิแจ้งสิหยังอะ ปลุกลูกแหน่เด้อ เพิ่นก็ปลุกเดะล่ะ
อืม
อ่าผู้ นั่นล่ะเพิ่นเคยมาปลุกอยู่
จมปากจมคำนี่เนาะพ่อเนาะอืม
เออเพิ่นบอกเลย
เราจมปากจมคำ
ลุกลูกลุก เออ ลุกสวยแล้วเพิ่นว่า ทั่งโพงแล้วไปใส่เบ็ดใส่หยังเพิ่นบอก
อืม <chuckles>
อ่า แลฟ้าวยามเบ็ดกู้เบ็ดพู้นน่ะ
อืม
อ่า เพิ่นบอก แนวบอกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บอกคืน <chuckles> เออ
อืม
เออมันก็แปลกอยู่คือกันแนวว่า
<chuckles> อืมจั่งว่า จั่งว่า ถ้า ถ้าเราบ่มีบุญถึงหรือว่าอิหยัง เพิ่นบ่มาเดะเนาะพ่อ
บ่แหล้ว
แม่นมาบอกก็บ่ได้ยินเนาะ คันเราบ่มีบุญบ่นี่
บ่แหล้วนี่เพิ่นบอกให้ได้ยินกับหูเลย
อืม
อือ
อืม ก็ ก็ต้องยกมือสาธุแหล้ว คันห่าผมฝัน
เออยกมือนำเพิ่นแล้วก็ไหว้เพิ่นแล้วสิ่งใด
แต่ว่าผม ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่นี่บ่ทันได้ฝันแบบนี้จักเทื่อ
เออ
ผมบ่เคยฝันพ้อเลย
เออ
อืม
เพิ่นก็จั่งซี้ล่ะ อยู่ทุ่งคือกัน
อืม
พ่อนอนเพิ่นก็บอกแนวนี้ล่ะ
อืม
พ่อก็บอกพวกไปพวกมาเอา แต่ว่าพ่อก็บ่ได้ซื้อ เออ บอกเขาเจ้าถูกเขาเจ้าก็
อืม
<chuckles>
อืม
ดีใจกันเออ
ครับ
เอาผ้ละห้าละสิบไป
จั่งูว่าอืม ถูกบ่ถูกอะผมก็ได้
เออ
ได้กาแฟได้หยังมาฝากพ่อ ก็ ก็ถามพ่อเลยว่าเบิดไป
เออ
คันเบิดก็ผมสิได้ซื้อมาฝากพ่อคือเก่าหั้นล่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกม่วนหมู่นั้นเออเฮามีเฮาก็จั่งอันนี้
ครับ อืม อืม
เออ มันเป็นการกุศลอันหนึ่งคือกัน
ครับ
เออ พ่อบ่เคยได้คิด อันนั้นดอกม่วนนั่น
<chuckles> ครับ
เออ คิดธรรมดาเลย
แต่ว่าก็เอามาฝากปกตินี่แหละครับพ่อ
เออ เออ
อืม
มีแต่เจ้าของล่ะคันแม่นมีมานั่นคนยากคนจนก็สิ เออแต่ทำสังฆทานให้เขาและสงสารเขาล่ะคนยากคนจนเพราะว่าเคยทุกข์มาแฮง
ครับ อืม
เออ ม่วนหมู่นี้ ขอแต่ให้มีนะสิได้เห็นเลยแหละ
ครับ
<laughs> คนยากคนจนนี่เออ
<chuckles>
ได้เรียงแถวมาเอาสังฆทานโลด
โอ้โอ้เพิ่น เพิ่นมาบอกว่าให้ ให้ทำบุญทำหยังว่าติพ่อ
แม่นทำบุญไว้
บ่แม่นอืม เพิ่นบ่แม่นเพิ่นบอกให้ทำบุญให้เพิ่นนำบ่รึจั่งใด
เออ ฮะ
ทำบุญกรวดน้ำให้เพิ่นเนาะ
ก็ใส่บาตรใส่หยังไปนี่ล่ะลูกเอ้ยพ่อก็ใส่บาตรใส่หยังไปคันมี
อืม ครับก็จ่มว่าเออ ให้เพิ่นเนาะ
เออ มีว่างๆก็ใส่บาตรไป
อืม
เออ ใส่บาตรหยาดน้ำไหว้พระไหว้หยังหมู่นี่ล่ะ
ครับเออ เพิ่นก็สิได้บุญได้กุศลหม้องนี้เนาะพ่อ
เออ เออ เพิ่นก็เห็นเฮาเฮ็ดดีเพิ่นก็อันนี้ล่ะได้บุญได้กุศลนำล่ะ
อืม
อืม
จั่งว่าเพิ่นมาบอกจั่งซี้เนาะ
บางคราวบางคราววิญญาณม่วนนี่มันเป็นวิญญาณ เออ ในสายครูบาอาจารย์บ่เพิ่นเคยอันนั้นอันนี้เพิ่นก็เปล่งเสียงรัศมีมาแนวนั่นล่ะคือ
อืม ครับ
<laughs> เพิ่นมาบอกมาหยัง
อืม
เออ เพิ่นย้านหลงทางเพิ่นก็บอกไว้ เออ เฮาแก่เฮาเฒ่าแล้วเด้อ
อืม
เออ อันนั้นอันนี้ให้เฮ็ดเอาเพิ่นก็บอกไปหั้นล่ะ เออ บางคนบ่พิจารณามันก็บ่รู้ดอก เออ มีแต่ว่าเฮ้ย เออ ความฝันนี่เพิ่นว่า ไปเรื่อยๆแล้วว่านั่น <laughs> เออ
อืม แม่น ๆ ครับ
คิดไปคนละอย่าง
อืม
ทางนี้คิดว่ามันตรงเป๊ะโลดแล้วตามแต่อยู่มา
เออ ครับ
เออ จนมาถึงอายุปานนี้ล่ะ เออ
อืม
เพิ่นบอกมันเป๊ะๆไปเรื่อยนะ ซุ่งสิ่งใดดีๆเพิ่นบอกเลย
ครับ
เออ บอกให้ทำความดีไว้
อืม
อยู่ไป เออ
เพิ่นก็มาบอกเรื่อยๆเนาะ
อา
อืม แต่ว่าท่านผู้ชมสิเอาไปประดิษฐ์ไปสับไปแบ่งจั่งใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
งวดนี้นะครับได้มาสรุป อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้
แม่น
นะครับ ได้มาหนึ่งเจ็ดหกเนาะพ่อ หนึ่งเจ็ดหกหรือหนึ่งหกเจ็ด อ่ะ อันนี้ก็ลองไปซับไปนี่เอาเนาะ
แม่น
นะครับ บัดนี้หนึ่งกับเจ็ดมันกับพี่น้องกัน เก้ากับหกก็เกือบตัวเดียวกันเนาะท่านผู้ชมนะครับ อ่า ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับความฝันพ่อทอนนะครับผม โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ขอให้โชคให้หมานให้ปังๆกันสุขหูสุขคน อ่า ให้เบิดหนี้เบิดสินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่า ให้เบิดหนี้เบิดสินกันสุขหูสุขคนนะครับ อ่า พ่อลอง อ่า ให้พ่ออวยพรให้ เอฟ ซี นะครับ
เออ ต่อไปนี้ก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ ทั้งเบื้องสูงเบื้องล่างพ่ออินตาธิราชเทพเจ้าเทวา องค์ปู่ฤาษีนาคราชราชาสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดิน จงปกปักรักษาพวก เอฟ ซี ให้จงปังปังลำลำรวยๆอยู่เย็นเป็นสุข แจ้งโลกสว่างธรรมเด้อสาธุ
สา
อ่า
ธุนะพ่อเนาะ
อ่า
อ่ะอย่าลืมด้วยท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมกับทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับพ่อทอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ